คู่นี้น่ารักพระนางช่องวัน ยิ่งคบนานยิ่งถูกทักหน้าเหมือนกัน ยังคงความหวานมั่นคง อย่างเสมอต้นเสมอปลาย สำหรับคู่รักแห่งช่องวัน 31 เจษ เจษฎ์พิพัฒน์ ติลพรพัฒน์กับวิววรรณรท ที่ตอนนี้คบหาดูใจกันจะเข้าปีที่ 4 แล้ว รักหวานชื่นมีโมเมนต์ออกสื่อ ไปไหนมาไหนด้วยกันอยู่ตลอด แต่ยังยืนยันว่ายังไม่พร้อมแต่ง ตอนนี้ก็อยู่ดูแลกันไปเพราะเรื่องนี้ชีวิตคู่คิดยาวๆ แต่ก็มีคุยกันบ้างแล้ว ล่าสุดคู่รักเจษวิว ควงแขนกันไปเดทเติมความหวาน พร้อมแชร์ภาพโมเมนต์มุ้งมิ้งกัน2ต่อ2 ตอกย้ำสัมพันธ์ว่าทั้งคู่ยังรักกันดีไม่มีหมดโปร ขณะเดียวกัน แฟนๆหลายคนต่างทักเป็นเสียงเดียวกันว่า คู่นี้นับวันยิ่งหน้าเหมือนกันเข้าไปทุกที แถมหลายคนก็เฝ้ารอเฝ้าลุ้นข่าวดีของทั้งคู่